ภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องนี้ สร้างจากชีวิตจริงของเยาวชนที่ก้าวพลาด เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกครอบครัว อาจมีภาพและเสียงที่รุนแรงต่อความรู้สึกของผู้ชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่เด็กและเยาวชนขณะรับชมรายการ
คุณแพรไหมครับ ผมว่าหัวข้องานของคุณเนี่ย วัยรุ่นกับอาชญากรรม ผมว่ามันเป็นหัวข้อที่ดีนะ ทำไมคุณถึงเลือกทำหัวข้อนี้ล่ะ
ตอนแรกแพรก็จะทำเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมเฉยๆค่ะ แต่พอไปทำ research มาแพรเจอตัวเลขที่น่าสนใจเข้า สัดส่วนการก่ออาชญากรรมมันกำลังเปลี่ยนไป เยาวชนได้กลายเป็นผู้ก่อคดี แล้วตัวเลขก็สูงมากขึ้นในปีหลังๆ โดยเฉพาะวัยรุ่นกับคดีอุกฉกรรจ์ แพรก็เลยคิดว่าจะทำเรื่องนี้ค่ะ
อือฮึอือฮึอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมันเป็นหัวข้อที่ดีแล้วก็น่าสนใจทีเดียวนะครับแต่ จากข้อมูลที่ที่คุณหามาเนี่ยมันเป็นข้อมูลเชิงสถิติข้อมูลบางอย่างที่มันอาจจะตรงกับเรื่องที่คุณค้นหาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงซะทีเดียวนะนะครับเวลาที่คุณจะไปหาข้อมูล ควรจะไปหาข้อมูลที่ได้มาจากเรื่องจริง จะได้ข้อมูลอะไรที่ไม่ได้โดนคัดกรองมา แล้วก็ลึกกว่าข้อมูลเชิงสถิติที่คุณหามาตอนนี้นะครับจากที่หามาเนี่ย ก็ถ้าเกิดผมให้เป็นเกรดจริงๆก็คงให้ได้แค่ บี นะเพราะว่ามันไม่ชัดเจนฉะนั้น ถ้าเกิดคุณอยากทำให้โปรเจกต์ตัวเนี้ยมันออกมาดีแล้วก็คุณก็ได้คะแนนดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมวงกว้างด้วยเนี่ยคุณน่าจะลองไปหา กรณีศึกษาจริงๆ
สังคมทุกวันนี้มันอันตรายขึ้นทุกวัน และส่วนหนึ่งของปัญหามาจากปัญหาการกระทำผิดของวัยรุ่น คนที่ฉันจะมาสัมภาษณ์เป็นวัยรุ่นชายอายุ สิบเจ็ด ปี ก่อคดีฆ่าคนตาย และถูกดำเนินคดีจนต้องมาอยู่ที่นี่ พี่ชื่อแพรไหมค่ะ เรียกพี่แพรก็ได้ พี่มาสัมภาษณ์เราเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นรวมถึง เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของบี พี่ว่าทั้งหมดนี้ก็คงใช้เวลาไม่นาน แล้วก็ถ้าไม่ว่าอะไรพี่ขออัดเสียงเราไว้ด้วยนะ
ได้ครับ
เอาล่ะเริ่มกันเลยดีกว่า พี่อ่านจากเอกสารของบีแล้วพี่มีข้อสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับวันที่บีไปก่อ ก่อคดีอ่ะ บีพอจะเล่าให้พี่ฟังคร่าวๆอีกสักรอบได้ไหม งั้นเราเปลี่ยนเรื่องกันก่อนก็ได้ บีอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วอ่ะ
สองปีครับ
เห็นว่าจะเรียนต่อด้วยนี่
ครับ ผมจะเรียนที่รามต่อครับ
แล้วมีเวลาเหรอเห็นว่าทำกิจกรรมตลอดเลย
ก็อ่านตอนดึกๆตอนนี้เขาเข้านอนกันหมดแล้ว
คิดยังไงอะถึงอยากเรียนต่อ
ผมเคยทำให้พ่อแม่เสียใจมาเยอะแล้ว คราวนี้ผมอยากให้เขาภูมิใจบ้าง
แล้วเมื่อก่อนที่บ้านบีเป็นยังไงบ้างอะ
นี่คุณวันนั้นน่ะฉันรดน้ำอยู่หน้าบ้านอ่ะฉันเห็นข้างบ้านเขาคุยกับลูกชายเขาว่าตอนนี้เขาเป็นวิศวกรแล้วนะเงินเดือนก็ดีจากเมื่อก่อนเขาลำบากนะเดี๋ยวนี้เหรอมีทั้งรถมีทั้งบ้านฉันก็เลยมีความคิดว่าอยากให้ลูกชายเราอะโตขึ้นนะเรียนวิศวะจบมาจะได้เป็นวิศวกรเหมือนเขาลูกเราจะได้ไม่ต้องลำบาก
วิศวกรมันดีก็จริง แต่มันก็เป็นลูกจ้างเขาอยู่ดีนั่นแหละ ไอ้ครั้นจะออกมาทำอะไรเองวันหนึ่งมันก็เสี่ยงนะคุณ มองกันยาวๆอ่ะรับราชการเนี่ยมันมั่นคงนะคุณ สุดท้ายรัฐเขาก็ดูแล มีบำเหน็จบำนาญ
ถึงจะมีบำเหน็จบำนาญเงินเดือนคุณน่ะลำพังคนเดียวอ่ะเดือนนึงแค่เท่าไหร่เอง
โอเคล่ะไอ้ผมอ่ะมันลูกจ้างประจำ ยังไงถ้าเป็นข้าราชการมันแตกต่างกันอยู่แล้ว มันดีกว่า
ฉันว่าวิศวะดีแล้วจบมาเป็นวิศวกร งานการก็ดีใครเห็นใครก็เออลูกชายบ้านนี้ดีเนาะเรียนเก่งเป็น
ทำอะไรอยู่ลูกบี
รีดเสื้อให้พ่อหน่อยครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยมันร้อนนะลูกเดี๋ยวลวกมือลวกไม้ขึ้นมาทำไง เอางี้นะลูกไปหาอะไรเล่นข้างนอกดีกว่าไป
ครับ
นี่ค่าข้าวกลางวันสิบห้าบาท ค่าขนมห้าบาท ค่าน้ำแก้วละหกบาทใช่ไหมลูกเป็นหกบาทวันเนี้ยไปกับพ่อกลับกับพ่องั้นค่ารถก็ไม่ต้อง บีแล้วขอบคุณแม่หรือยังเนี่ย
ขอบคุณครับ
บีไปทำอะไรมาหน้าตาถึงเป็นแบบเนี้ย
นี่นักเรียนชั้นประถมเองนะเราเนี่ย ยังมีเรื่องท้าตีท้าต่อยกันเลยเหรอ โตขึ้นไปจะไม่ไปเป็นนักเรียนหัวไม้หรือไง บีฟังพ่อนะ ลูกเรียนไม่ดีเรียนไม่เก่ง พ่อก็ไม่เคยว่า ลูกอยากได้อะไรพ่อหามาให้ อย่างเดียวที่พ่ออยากได้อยากขอจากลูก พ่ออยากให้ลูกเป็นคนดี เป็นคนดีของสังคม ไม่ใช่นักเลงหัวไม้ เข้าใจไหมครับ ครั้งนี้พ่อจะไม่ทำโทษอะไร แต่อย่าให้มีครั้งหน้า ไปทำการบ้านซะไป
ครับ